มาเป็นเลย
น้องกาย
จะลงไปคุย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหมอชิต 2แล้วเนาะค่ะ มาฮอดหมอชิต 2แล้ว มาฮอดกรุงเทพฯแล้วค่ะ ที่แรกว่าจะไปฮับน้องอยู่ลำลูกกา แต่ว่าก็เลยต้องได้มาฮับน้องอยู่หมอชิต 2เนาะค่ะ พอดีน้องตามมาขึ้นเวทีกับแม่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้นำมาฮับอยู่หมอชิต 2เนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว เฮาก็มาฮอดแล้ว กำลังหาหม่องจอดรถ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจ๊เป๊ปโค
กำลังหาหม่องจอดรถนะคะ กำลังหาหม่องจอดรถอยู่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าเวทีแล้วเนาะค่ะนี่ หน้าเวทีอยู่ไอ้หมอชิต 2แล้วค่ะ หมอชิต 2 ที่แรกว่าสิได้ไปตามไปหาน้องอยู่ลำลูกกาเนาะค่ะเนาะ อยู่ไปฮับนาริตะอยู่ลำลูกกา บัดพอดีแม่เพิ่นว่าต้องมาขึ้นเวทีกับเพิ่นนะคะ มื้อแลง ก็เลยได้มาฮับอยู่หมอชิต 2นะคะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว หน้าเวทีแล้วค่ะ หน้าเวทีแล้ว ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหมอชิตแล้วเนาะค่ะ หมอชิต 2 นี่รถน้องนาริตะนะคะ น้องนาริตะกำลังหาหม่องจอดรถ น้องนาริตะเพิ่นมากับพ่อเพิ่นเนาะค่ะนี่ น้องนาริตะมาแล้ว กำลังหาหม่องจอดรถเนาะค่ะ เฮาก็มาฮอดหมอชิต 2 รถแบบหลายพี่น้อง โอ้ย รถติด รถแบบหลาย กำลังนั่งถ่าน้องนาริตะเนาะค่ะ รถแบบหลาย ค่ะ น้องนาริตะกำลังลงจากรถตู้ กำลังจอดรถ เพิ่นมากับพ่อเพิ่นเนาะค่ะ ว่าแม่เพิ่นมาก่อนแล้ว
ยกรถนี่เดี๋ยวจะว่าลักรถ
ไปหาเครื่องยับรถเพิ่นติ เพิ่นสิหายเอาแล้ว
รถหนาไม่ผมไปละเกี่ยวเขามา
มาแล้ว มาแล้ว นาริตะกำลังจะลงรถแล้ว กำลังจอดรถเนาะค่ะ นาริตะกำลังจอดรถ แต่แพรวพราวน่ะมาก่อน มาก่อนล่ะค่ะ มาฮอดตะนานแล้ว นี่ค่ะ น้องนาริตะกำลังจะลงรถแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นาริตะจัง กับคุณยาย เอา นาริตะนอนหลับว่าซั่นค่ะ นาริตะนอนหลับว่าซั่น เนี่ย เฮาก็เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งน้องนาริตะเนาะค่ะเนาะ นาริตะ นาริตะ อะไร อะไรล่ะ โอ้ คนสวยนอนหลับ คนสวยนอนหลับค่ะ คนสวยนอนหลับ
แม่ เห็นประตู
เออ รู้แล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดน้องแล้วเนาะค่ะ
เป็นประตู
มาฮอดนาริตะแล้ว แต่ว่า
เห็นแต่ข้างหลัง
เห็นแต่ข้างหลัง <laughs> นาริตะนอนหลับ
มาฮอดร้านก็หลับ
มาฮอดร้าน หลานก็หลับซ้ำ <laughs> ป้าแจ๋วว่า นั่งเฝ้าหลานอยู่นี่ค่ะ ป้าแจ๋วก็ได้ นั่งเฝ้าหลานนอน บ่ได้นอนเบิดมื้อว่าจักเนาะ หลานก็ได้ บ่ได้นอนเว็น น้องกายนั่งดีๆ สวัสดีครับ
สวัสดีสี่รอบแล้วมั้ง
เออ สวัสดีตะเนาะ คนละช่อง คนละครั้ง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะ สกายมักเลาะ ตอนนี้ก็ตามน้องนาริตะมาฮอดหมอชิต 2 แล้วค่ะ
หมอชิต 2 ก็สมควร
เออ รถทัวร์เต็มหนึ่งติ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว แต่ว่านาริตะนอนหลับค่ะ ก็เลยต้องนอน ป้าแจ๋วก็เลยต้องนั่งเฝ้า จนกว่าน้องจะตื่น จนกว่าน้องจะได้ขึ้นเวทีบ่ล่ะค่ะ จั่งสิได้พาน้องกลับไปนอนอยู่ลำลูกกานะคะ ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ ตอนนี้แล้วเนาะ อันน้องกายนั่งดีๆ
ข้างหน้ารถก็ได้ตัว ฝากอยู่เด้
โอ้ย มันจะบ่ มันนี่บ่ มันจะบ่เต็มบ่
ข้างหน้าบ่มีไผอยู่ มีแต่พี่แอนกับพี่เสือ
อ๋อ
ไปนั่งมองข้างเขาก็ว่าพี่ก็ได้
เออ บอกแล้วมานั่งพี่เจ้าแต่มองหันนี่มันสิบ่ดีบ่
มารถ
อันของเฮานั่นดิ
โอ้ มันสิเสียบ่
เออ ของเฮานั่นดิ
เออ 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 บอกแล้ว
เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวจังมาก็ได้ บัดเดี๋ยวสิบ่มีหม่องนั่ง
เออ แต่เขาเจ้าก็แนมอยู่เด้ ของเฮานั่นแหล้วติ ของเฮานั่นแหล้วอยู่หั่นน่ะ ของเฮาบักหลายอย่างเลย นี่ค่ะ คนสวยนอนหลับ คนสวยนอนหลับ อันพี่สกายก็เลยต้อง อันนั่งเฝ้าน้องนะคะ ในรถตู้ รถนอน รถประจำที่เพิ่นค่ะ รถนอน รถนอนประจำที่เพิ่น ประจำตำแหน่งเพิ่นเนาะค่ะ น้องกายอย่าไปกวนน้องเด้ น้องนอนอยู่ ให้น้องนอน ให้มันนอนให้อิ่ม น้องจะได้ขึ้นเวที น้องจะขึ้นเวทีก็ประมาณ 2-3 ทุ่มพุ้นละค่ะ ขึ้นเวทีแล้วจั่งสิเดี๋ยวพาน้องไปนอนอยู่ลำลูกกา อยู่บ้านลำลูกกาเนาะค่ะ นี่นะคะ น้องก็นอนอยู่ เออ นั่นแหละ คนสวยก็นอนอยู่ น้องกายก็นั่งดีๆ นั่งลงดีๆ น้องกายนะ นั่งเฝ้าน้องเร็วๆ ป้าเจ้าก็นั่งเฝ้าน้องอยู่นี่แหละค่ะ
จังไหนก็รับน้ำหลาน
จังไหนก็รับน้ำหลาน เมื่อย เมื่อยรถคือบ้านบ่ เมื่อยรถ อู้ กว่าจะฮอดค่ะพี่น้อง เออ นั่นแหละ แต่อยู่ประจำ ป้าเจ้านั่งหลับอยู่ อันนี้บ่หลับ กินกาแฟหลายบ่ กาแฟดีดสำหรับ
ขวดกาแฟ
มันขวดกาแฟ
บอกจะอเมซอนบ่
เออ มื้อเช้าก็กินอันนาริตะมาเนาะ ก็จะมากินอันอเมซอนอีก เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็สั่นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวรอน้องตื่นพุ้นนะคะ จังสิเดินพาน้องขึ้นไปอันนอนอยู่บ้านลำลูกกานะคะ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สกายมักเลาะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
อย่าลืมกดกระดิ่ง โอ้ย
จริงๆ
เออ สวัสดีครับน้องกาย สวัสดีค่ะ